สวัสดีครับพี่น้อง เอาเช้านี้กลับมา ตรวจแปลงมันสำปะหลังพี่น้อง ตรวจเบิ้งแปลงมันสำปะหลังเลาะเบิ้งนะครับ หลังจากฉีด เร่งต้นเร่งใบไปสามรอบแล้ว กับใบงามใบใหญ่ใบหนา มันสองเดือนกว่า สิท่วมหัวแล้วพี่น้องพุ่นนี่มุดได้หมูไปแล้ว เพียงข้อแล้ว งามอยู่ แต่เริ่มมีใบด่าง เริ่มมีใบด่าง มันสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ก็ที่ได้หามาฉีด ป้องกัน แมลงป้องกันวัชพืชไว้อีก บ่ให้มันลุกลาม ฉีดบ่ให้มันลุกลามเนาะพี่น้อง ใบเริ่มนั่นแล้ว ก็งามอยู่ แต่ว่าใบ นี่เริ่มล่ามเริ่มลุกลามแล้วยอดยอดใบขาวใบงอ เริ่มลุกลามมาแล้วต้นนี้ก็เนี่ย ฉีดป้องกันไว้ นี่มาหาฉีดป้องกันไว้พี่น้องบัดนี้ ป้องกันแล้วก็จะฉีดเร่ง จะได้ฉีดเร่งหัวตัวต่อไป รอบต่อไป หญ้าก็บ่ ได้คุมหญ้าได้ดีอยู่ดอก ฉีดเร่งต้นเร่งกัน เร่งต้น เร่งใบไปแล้วเพื่อคุมหญ้าเร็วเนาะพี่น้องก็หญ้าก็บ่ขึ้น สองเดือนก็คุมหญ้าได้แล้ว ดินเริ่มแตกแล้ว เอาฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์กดแชร์อ้ายแสน ชาแนลไว้ได้พี่น้องเด้อส่องหน่อยๆ เกษตรกรไร่มันสำปะหลังเฮาก็ได้ คลิปนี้ก็มาตรวจตาเบิ่ง เอาเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ